ค่ะพบกับช่อง Meh Off กกอกนะคะ
มีของแจกมาอีกแล้ว
โอ้โห มีของมาให้อีกแล้ว
แล้ว
ใครคือผู้โชคดี
เอาใครก่อนเนาะนะครับพ่อเปาก่อนดีกว่าครับ
บ่ไม่มีหรอวะ
จากคุณ ฮะ
ไม่มีหรอมั้ง
ที่ไหนเออ
อ่ะแม่พีแม่พีมาแล้วเนาะ
เห็นปะ
อืม
มาก่อน
ใครใครเอาก่อน
อ่ะของพ่อเปา
พ่อเปาก่อน
อ้าว
เออว่างว่างพ่อเปาคนอื่นเขาไม่ว่างเลยตอนนี้
ไม่ว่าง
ถือกล้องกันหมดเลยอ่ะเออ
เขาไม่ทำตัวให้ว่างเลย
ไม่มีใครว่างเลย
ต้องรีบวิ่งเลย
อ่า นี่จากคุณวารีโนเซนเราเออร์เนาเออร์แหม
เฝ้าเฝ้าเฝ้า
เน่าเออ
นามสกุลพูดผิดเนาเออร์นะครับ
คุณวารีโนซิน
ครับอันนี้เป็น
นอเซนนาวเออ
น้ำมันงาดำนะครับ
เน่าเออ
เวียนนะคะป้าใส่ใส่มาพูดชัดมาก
คนละสี่กระปุก นะครับรับรับแทนแม่ออฟไหม
รับเลย
ไม่รับเอาไม่รับไม่รับมา
ไปรับเลยของใครของ
อ่ารับเลย
มารับ
มัน
เอาไม่ออฟไม่ออฟโอ้อะ
มาแล้วครับอ่าขอบคุณคุณ
ขอบคุณนะครับ คุณวารีนะครับ
กินนะกินให้แข็งแรงนะครับ
กินแล้วแข็งและแรงด้วย
ฮ่า
สุขภาพไม่
อย่างนี้ต้องให้พ่อบ้านลองแล้ว
โอ
กินแล้วแข็งและแรงด้วยนะปึ้งปึ้งปึ้ง
้
แข็งแรงคือทำเรียกนะ บอกให้พี่รอมลงมาหน่อยนะพี่ชัย
แข็งแรงนี่
บอกให้พี่รอมลงมานี่หน่อยนะ
มามาเถอะมา
อ่ะเอา
อืม
แม่ออฟนะครับ อันนี้เขาให้กินทั้งสองคนเลยนะครับ
อืมโหจะได้จะได้แข็งแล้วก็แรงทั้ง
เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ใคร
สอง
ครับขอบคุณครับกินให้กินบ้างครับคนละสี่
กินมัน
โอเค
กระปุก
ได้รับแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ชุดก็ใช่ด้วยนะนี่
คุณวาลีทั้งหมดเลย
อืม
อื
คุณวาลีทั้งหมด
ทั้งตัวนี้เป็น
ม
จัดเต็ม
ของคุณวาลีของ
ทั้งชุดทั้ง
ก๋วยเตี๋ยวอีกนะคะวันนี้นะคะ
อาหารเสริม
เอออันนี้อ๋อเดี๋ยวไปแทนก่อนอันนี้ของแม่พีนะครับ
อ่ะ เธอถือต่อทีนี้
มาถือให้
อ่ะ โอเค
ของแม่พีนะครับ อันนี้แบ่งพ่อบ้านกินด้วยนะ ร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นุวัฒน์ด้วยแล้วก็ขอบคุณคุณวรีมากๆนะคะ
คุณวาลี
ขอบคุณค่ะ
เออ อันนี้สาปาน
นั่นอาผู้ใดสิถือบัดนี้
อืม อ่ะ
เออ
เอาเอา
สปานก็ได้สวยวันสวย
โอ้
เออ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยิ้มกันทั่วหน้า
เออ
แล้วก็ขอบคุณพี่วารีนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
อืมได้รับกันทั่วหน้านะคะมาจากสีกอก็ได้รับเรียบร้อยนะคะ
ได้เยอะเลยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณที่อุดหนุนพี่อนุวัฒน์นะ
อันนี้ฝากไปให้ยายอุ่น
อ้า
คะ โอ้
ว
ก็ได
นี่
้
โอ้
ยายอุ่นยายอุ่น
ยายอุ่นจะไปแข็งแรงกับใครเนี่ยทีนี้
เอาแข็งแรงเดินแข็งแรง
แข็งแล้วก็แรงสารชวิงเนาะ
ยายอุ่น
เหมือนยายสาย
โอ้
ใช่
ยายอุ่นบอกอะไรนะสายตาดีใช่
เดินได้เลย
โอ
ไหม
สายตาด
้
ี
เออ
ก็เดินได้เลยบอก
โอ้แกบอก
โอ้
เออ
โอ
ย
กินแล้วสายตา
้
ยกแขน
ดี ยายอุ่นบอกว่า
กินแล้วสายตาดี
เออ
อ่าเมื่อก่อนจะดุแดดไม่ได้ตอนนี้สายแจ๋ว
เหรอ
โอ้
แล้ว
เออ
แสดงว่าค่อยค่อยไม่ต้องใส่แว่นตาสารสวิงแล้ว
โห
เออไม่ต้องผมยังไม่ต้องใส่เลยนี่
เนาะ โอ้
อื
อ่า ยายยายสาร
ม
โมโอ
เออ
ก็จะหูแจ้ง
เอาแล้ว
้
ตาใสแล้วเพราะว่า
ของยายอุ่นด้วย
นะครับ
แม่ดา
นะคะ
ขนาด
ฝากไป
ใช่
ขอบคุณค่ะ
แล้ว
ขนาดแม่ซ้ายยังเดินได้แล้วอ่ะ
พี่นุวัฒน์นะคะ
โ
ยายชาญนะ
เออ
ห
ปีหน้าก็ไม่ได้กิน
โอ้โหย
เขาเขาบอกเขาคุยบอกเดี๋ยว
เอาทำไม
เออ
จะเดินรอบบ้านก
ไม่มีใคร
บอก
กอกโน่น
ออกมาเอาของ
อ๋อเขาไม่ต้องใช้ไอ้เหล็กอัน
เออ
อ้าวก็
นั้นแล้วใช่ไหมเหล็ก
ไม่ต้อง
เดี๋ยวอายุยืนก็เดี๋ยว FC ให้แม่ดาก็จะฝากไปอีก
ค้ำแล้ว โอ้ดีใจด้วย
ให้ฝากไปก็ไว้นั่นแหละไม่มีใครออกมาเอา
เออนี่ฝากอ๋อกินด้วยของตัวเองก็มีได้กิน
มาเอาแล้วเมื่อวาน
ค่ะของตัวเองก็ได้กิน
เหลืออีกเอาไปฝากแม่เอาไปให้แม่กินด้วยอันนี้
ค่ะ เอาไปให้แม่กินด้วยแม่ก็จะได้อายุยืน
อืม
ครับ อันนี้
จะได้
จะได้แข็งแรง
เป็น
น่ะพี่ละวันมาแล้วเด้
แข็งแรงกันเนาะ โอ
รางวัล้มาอีกแล้วครับ
ใหญ่พี่รอมนี้นี่ได้
อันนี้มาอีกแล้ว
เอออีหยังมัน
ลังใหญ่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ อย่าเพิ่งไปไหน
อ
อ่าจ้าไม่ให้ไปไหน
ื ม
วันนี้ถ่ายคลิปอยู่
ติดตามตอนต่อไป
พี่ละวันได้ลังใหญ่มาดูสิคะ
ติดตามตอนต่อไป
ไปมาดูหนังขายยาก่อน
เป็นอะไร
อืม
โอ้เป็นลังเลย
มาดูโอ
มาใหม่ๆ
โอ้
้
เลย
โอ
ย
้
แต่มีอยู่หน่อยเดียว สวัสดีค่ะอยู่กับพี่ลาวัน Channel
อันนี้พี่ลาวันฝากซื้อ
เดี๋ยวพ่อก็จะรอถือ
อันนี้พี่รันฝากซื้อ
อ๋อ โอ
ที่
มาแล้วนะ
้
จะ
ครับอ้าว
มา
ดูดีๆ
รับมอบ
แล้ว
ยืนยืนดี
ซื้อไปแล้วนะ
คืออะไรอ๋อ
เออ
ซื้อแล้วก็แจกเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
ถึงกับบางอ้อ
เดี๋ยวให้ดูนะทุกคนดูนะ
เอาเข้าแถวเข้าแถว
จ้าจ้าจ้า
เข้าแถวเลยเหรอ
ฮะ
โอ้โห
ทั้งหมดแถวตรง
นี่ ทั้งหมดเข้าแถวนะท่านเปาบอก
โอ
นี่คือ
้
นี่คือเครื่องวัดความดัน
อ
โอ
เครื่องวัดความ
ืม
แล้ว
ดัน
แจกใครนะ
้
คุณสมรคันธวงศ์
โอ้คุณสมองคันทวงศ์
หลังจากที่ว่าให้รพสตแล้ว คราวนี้
จ้า
ก็อยากให้อ่าทั่วๆไปนะ งั้นเดี๋ยวจะจำได้ไหมเนาะเอานี้ก่อนเลย
อ่ะ มีใคร
เอ่อสวสสวที่
แจกจริง ๆ ด้วย
สว
นาอะย่าเอาไป
อ่ะย่ามาย่า
เอายาก
ส
ใช้
มาถือ
วที่
ใช้ด้วยกัน
ให้
ใช้ด้วยกันนะ
อาวุโส
นี่สวที่นาอันนี้
สวความยางเลยเนาะ
แล้วใครอีก
ป้า
ยอมรับขนาดยาความดัน
ค่ะขอบคุณนะคะ
อันนี้
ทุลัง
ขอบคุณนะคะ
อันนี้ของป้าแตนนะสวย่ารับไป
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ส่วนตัวป้าแตน
ป้าแตนสวเหรอโอ้ป้าแตนส
อันนี้ป้าแตนเอ้ยไม่ไม่หมายถึงว่าส
ว
โอ้
วก็มีอยู่อันนึง
เออเออ
แล้วก็ของป้าแตนต่างหากอันนึง
แล้วก็ของป้าแตนครอบครัวไว้ใช้ในครอบครัวป้าแตน
เออ แล้วอันนี้
อันนี้ปลูกของย่าพา
อ๋อ
โอ้
อ่ามา
เอาใครรับใครรับ
เอาเอาเอา
ปลูกของย่า
ย่า
ช่วย
ย่าย่า
พา
อุ้มหน่อย ช่วยอุ้มหน่อย
ยาย
เครื่องวัดความดัน
ปลูกของย่าพา
เอานางอยู่หันละ
ใช้ด้วยกัน
อันนี้ป้าเสือลุงสา
โอ
อ้าว
เอ้ยป้าสาลุง
้
ภาษาลูกเสือ
เสือ ป้าสาลุงเสือ
อ้าววันนี้บังเอิญก็ไม่มานะ
โอ้
เออ
ภาษากันเนาะ
เซอร์ไพรส์ครอบครัวพี่พาอีกแล้วค่ะ
อ่า อันนี้ภาษาลุงเสือเท่าที่จำได้นะ
เสือภาษาแล้วนะคะ
แล้วก็อันนี้ของตาทน ของตาทน ไอ้ปุ๊รับให้ชิดหน่อย
ตาทน
โอ้ ของตาทนมาแล้วตาทนมาแล้วครับ
ของตาทน
น่าน่าน่ามาแม่
นี่ตาทนมาแล้ว
โอ้ตาทน
ตาเทิน
โอ้เอา
ลีลานะเจ้าเนี่ย เอ้า
ลีลาแท้
พี่เดี๋ยว พี่สมรคันวงศ์เอาไปให้ตาทนเนอะ
ยายย้อย ขอบคุณคุณสมรคุณสมร
ชิดใช้ได้ไหม
เอา
เจ้าเนี่ยมันดันทุลังไม่ต้องใช้หรอก อันนี้ฝากให้ตาทน
เออ
และอันนี้
เราก็งงตาทนเป็นใครวะ
ย่าต้องวางนะ อันนี้ใครไปให้
พ่อผม
อันนี้ของยายอุ่น
อ้าว
ยายอุ่นกกอก
เอาวางไว้ก่อนเลย
เอาเอาเอา
อ่ายายอุ่น
ค่ะ
พอเป่าพอ
นะ
เอาวางไว้ตรงก่อน
เป่ารับแทนหน่อย
พอเปา
นี้ก่อน
เอาพ่อเป้า
มาก่อนนี้ยายอุ่น
เจ้ามือบ้านอยู่
เออเจ้าว่าง
เออจะมือว่าง
เจ้ามือบ้านอยู่เจ้าเอาให้ยายอุ่น
จะมือว่าง
ไม่เดี๋ยวแกบอกแล้ว
เออยังไม่ว่าง
เออไปค้าบอกมา อันนี้ยายอุ่น
หิวไปก่อน
อันนี้
เอาอยู่
แม่สาวปาน
เอาไปเก็บก่อนย่าเอาไปเก็บก่อน
โอ้
อ่าแล้วอันนี้แม่สาวปาน
โอ
เออ
้
รับรับแทนรับแทน
รับแทนรับแทน
มีใครอีก
โอ้อันนี้ของเอ่อน้องแม่ดา
ของตัวเอง
ศักดิ์สิทธิ์น้องแม่
ใช่
อ๋อ
ดา
เอาแม่ดารับด้วย
ศักดิ์สิทธิ์ไม่นะไปรับไปรับ
โอ้
ไม่บ้าง
ได้ เขาให้ยายเขาให้แม่ตู้
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะแล้วใครอีกเนาะอีกสองอัน
เอาอันนั้นอเล็กด้วยนะอเล็กวางดีๆเออ
อีกสองอันของใครนะเดี๋ยวมาช่วย
หนูก็ลืมเลยนะ
อ่ะ
ของตัวเอง
กันนึกดิ
คิดก่อนติ๊กตอกติ๊กตอก
ไม่ใช่อะเพราะว่าคุณสมรถาม
ตัวเองเหมือนกัน
บอกเขาว่าของพี่ลาวันมีแล้วของใครอีกนะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะ
ปู่ของย่าพา
ใครอีกเนาะ
โทรด่วน โทรด่วน
หนูเคยบอกกับพี่อะ
ไม่เคยไม่รู้
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
อีคิว
โอ้
ของสาวปานกกอกมีใครอีกอะ
ช่าง อีคิวช่าง
ที่นี่มีใคร
แม่สาย
เออยายซ้ายยายซ้าย
โอ
ที่เขาบอกว่าใครนะ
้
ที่พี่อนุวัฒน์เอายาไปให้บ่อยๆอะยายซ้ายยายซ้าย
อ่านั่นแหละยายสาย
เปารับไป
ยายซ้าย
เปาเปารับไป
อ่ะอีกคนนึงช่วยนึกสิ
อ่ะอ่ะใครติ๊กตอกติ๊กตอก
ที่กกอกเหรอ
ไม่รู้กกอกกันมันอยู่ในโทรศัพท์พิมพ์ไว้อยู่ แต่ว่าโทรศัพท์ใช้อัดคลิปอยู่
โอ้โห
มันอยู่ที่นาแหละคนอยู่ที่นาแหละคน
อยู่ที่นานี่เหรอ
ที่นาเดี๋ยว
ไม่ใช่ป้าคำสายลุงฟื้นบอกส
ปู่ผ่องย่าพาเอาแล้ว
คุณ
ว
ไม่ใช่
สอนภาษาเอาแล้ว
ไม่ใช่บอก
ปู่ผ่องย่าพาตรงโน้นเอาแล้ว
ได้
อ่ะ
ส
แล้ว
ใคร
วแล้วป้าแตนแล้ว
อ่า อ่า
อืมใช่
ใครคนหนึ่งอะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
แต่นะแกแกนะบอกหนูเป็นคำพูดหนูลืมหมดแล้ว
อ่ะลองพูดดิ
ลืมหนูลืมหมดแล้ว
สิบคนน่ะ
อืม
เออใครเนาะ
แต่พูดอยู่ว่าพี่รอมน่ะไม่เอาแกสั่งมาสิบเครื่องน่ะ
ใช่ เพราะว่าเขาบอกพี่รอบเอาไหมบอกว่าของพี่มีแล้ว พี่สมคิดซื้อให้แต่กกอกแล้ว
ใช่
เออ
เพราะฉะนั้นต้องวางโทรศัพท์อันนั้นของพี่เอามา
เอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อนอีกแปดนาทีนะครับ
เดี๋ยววางก่อนแล้วค่อยดู
ต่อเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง FC เอาต่อให้หมดที่มันจะได้
จะได้แม่สาวมนนะคะ
เจอคำตอบแล้วนะฮะ
อื ม
ลำดับที่สิบ
แม่เศร้ามน
ได้แล้ว
แม่พี่มน
อันนี้ของแม่สาวมนก็ครบสิ้บเครื่องแล้ว
โอ
ขอบคุณคุณสมรคันธวงศ์นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่
ครับผม
เล็งเห็น
thank you คุณสมรคันธวงศ์
เอ่อสุขภาพของ คนที่ว่าพัวพันกับลุงกับป้าที่อยู่ในนาแล้วก็อยู่กกอกนะคะ
สว
ขอให้สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอบคุณที่เอ่อเมตตาพวกเราทุกคนนะคะ
อย่าร้องไห้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะทั้งพี่วารีแล้วก็พี่สมรนะคะ
ร้องไม่ร้องไม่ร้องอ่ะ อันนี้ของแม่สาวมน
ก็จะฝากป้าออฟไปเหมือนกันเนี่ยฝากไปให้
คุณสมรนะไอเนี่ย คุณสมรนะ
มามอบ พี่สมรมัน
นั่นแหละอยู่ด้วยกันนั่นแหละคลิปเดียว
คุณสมรนะไม่ใช่คุณวารีนะ
อืมก็มันบวกกันแล้วนี่มันอยู่ในคลิปเดียวกันก็สองท่านเลย
โอ้ โอ้
แล้วก็คุณสมรไง
เออเออโอเค
คุณวารีให้งาดำแล้วก็คุณสมรให้อันนี้
กลัวจะนะโอเคนะก็ ตั้งคุณสมรและคุณวารีนะคะ
ตอนนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ยืนพอกันยืน